สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพมื้อนี้ทองมีสามดาวสิพาท่านผู้ชม ไปหาหลวงปู่สำนักสงฆ์ป่าช้าค่ะท่านผู้ชม ผีตายโหง ผีตายโหงแม่ลูก ตกน้ำตาย มาบอกเลขหลวงปู่สามโตหางเดียวค่ะท่านผู้ชม สิเป็นเลขดีเลขเด็ดตัวใดก็ไปฟังกับหลวงปู่พร้อมๆกันค่ะก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง ให้ทองมีสามดาวนำเด้อค่ะ ไปรับชมรับฟังกับหลวงปู่สำนักสงฆ์ป่าช้ากันเลยค่ะ
กราบนมัสการครับหลวงตากราบนมัสการครับ
เจริญพรโยมแล้วก็ FC ของบ่าวแอมลอทงทั้งหลายทั้งนอกประเทศและในประเทศ
ครับ
ก่อนอื่นหลวงตากะขอบอกว่าเป็นเพียงแนวทางเด้อ
ครับผม
ปกติหลวงตานี่ก็บ่เป็นคนคำนวณเลขและก็บ่เป็นคนซื้อเลขและบ่คนเล่นเลขบ่เป็นนะ
ครับ
พระผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นก็ฟังอยู่ฟังทั่วประเทศและต่างประเทศพร้อม
ครับ ครับแม่นอยู่ครับ
เพิ่นก็เลยว่าอย่าให้บ่จำเป็นให้เลยก็บอกว่าตอนนี้หลวงตาป่วยแล้วก็พอดีถ้าถือโยมก็โอนมาซื้อแผ่นเพชรแผ่นเพชร
แพมเพิร์สครับแม่นอยู่ครับ
ใส่ ถ้าบ่ถือก็แล้วไปอย่าว่ากันเพราะว่าบ่ได้เป็นนักสดำเล่นแล้วก็บ่เป็นอาชีพแล้วนะ
ครับเอาเป็นแนวทางเนาะครับเนาะ
เป็นแนวทาง สำหรับผีเมลออน
ครับ
มันถือมายื่นให้ จังซี่
ถือ ถือหยังครับมาให้ครับ
มันถือกระดาษปียื่นให้
โอ้ถือกระดาษ
มันเขียนใส่กระดาษปีทั้งแม่สรุปมายื่นให้วะ
ครับ
618
18
ครับ 618 3 ตัวมันเขียนยื่นให้618
โอ้ 618 ครับครับครับ
แล้วก็2ตัวมันยื่นให้มาอีกมันยื่นมาให้เนี่ยคือ มันบอกตรงว่าหนึ่งตัวเดียวไหม หาน้ำใจเอาพอนะมันปฏิมาบอกอีกมือสุดท้ายก้อนเลขออกมือหนึ่งท่านกับท่านบ่ท่านก็แล้วไป
โอ้ครับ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 
นะ 618เด้อ618
618เนาะ
แล้วก็ยัดสิ่งตัด2ตัวเล่นน้ำนะ
ครับครับครับ
แต่ว่ามันประกันว่ามีหนึ่งล่ะนะ
อืมประกันให้เลย
แต่ว่ามีโยมมาเอาหลายหลายอยู่กาญจนบุรีแถว จังหวัดสุพรรณบุรีมาหอดปุ่นมาหอดอ่างทองมาหอดปุ่นนี่มาเอาภาษีมาม่วนหลังจากหลวงตาบอกช่วงนั้นนะช่วงบอก83 583นะที่
ครับครับครับ
ตอนนี้เขาเจ้ามาเห็นเขาเจ้าก็เลยบอกว่าได้คือกันเลยเขาเจ้าโทรบอกเมื่อเช้านี่มันไปบอกคนละฝันว่าบอกได้คือกัน618นะ
618ตัวเดียวกันเป๊ะ
ตัวเดียวกันไปเลยเลขหนึ่งพร้อมเลขหนึ่งตัวปักแดงเลยนะ
ตัวสีแดงเลย
618แล้วก็เลขหนึ่งตัวปักแดงเลย
โอ้ตัวแดงจึ่งคืงครับครับครับ อัน
อันนี้คือเป็นก่อนแต่ว่ามันสิมาย้ำอีกมื้อนึงเพราะว่าเมื่อเร็วที่16เนาะ
ครับ
กันสิมาย้ำวันที่15ตอนกลางคืนอีกทีนึงว่าเปลี่ยนบ่เปลี่ยนน่ะนะถ้าท่านก็ท่านบ่ท่านก็จะสิว่ากันเนาะ
อ๋อ ครับครับแม่นๆครับผม บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
ฉะนั้นก็มันก็บอกตรงมันบอกที่นี่นะ618แล้วก็เลข1บักแดงจึ้งครึ่งเลยมัน ยื่นมาให้นะ
ครับคันถ้าผู้มักวิ่งก็วิ่งหนึ่งเนาะ
แม่นถูกต้อง
ครับครับโอ้
แต่เก้าเรื่องเก้าบ่เก้าเรื่องไอ้สองตามหาน่ะให้บอกว่านี่
สองตาสองตาใดครับ
สองตามหาที่เพิ่นเป็นตัวมหามาบอกนะมาสอนภาษาเขมรน่ะนะ
โอ้ให้ไปแล้วครับตัวนั้นอันหลวง
ให้ไปแล้วเนาะจำได้อยู่เนาะ
ครับ หลวงปู่สวงเนาะครับเนาะ
เพิ่นคงสิส่งคนมาแล้วนะ
เอาตัวใดครับตัวใดครับประธาน FC เพิ่นเข้ามาเบิ่งใหม่
ก็ คันฟังใหม่ก็ไอ้359
359ครับ
กับ471
471ครับ
กับ359ตะโดนพุ่นละตะโดนพุ่นละนะ
ครับอัน
วันที่2ที่3พุ่นมั้งแต่ บ่าวแอมมาถามเพิ่นมาวันที่2พอดีนะ
ครับ ครับครับผมได้เอาลงคลิปอยู่ครับ คือ
แม่น
คือ
แต่ว่ามันอ่อนเด้อจำให้แม่นเด้อว่ามันให้คักให้แน่นี่ล่ะพยายามเฮาตีพยายามว่าเลขที่มันให้นี่ก็มันมี8มี1มี6พุ่นบ่ล่ะเฮาก็ตีม้วนไปม้วนมาเอาเนาะ
ครับ ครับแม่นอยู่ครับ
อย่าทิ่มเลข1นะ
ครับ
ฉะนั้นก็คันโยมFC ของบ่าวแอมฟังอยู่ก็พยายามนั่นเอาแล้วก็อย่าลืม ถ้าบ่ถือก็สิว่ากันเพราะว่าหลวงตากับผมเป็นอาชีพผมเป็นคำนวณนะ
ครับเป็นแนวทางครับหลวงตา
ครับ เป็นแนวทางและผู้ใดอยากเห็น
ครับ
มากาญจนบุรีหาหลวงตานะครับสิพาไปเบิ่งโพนมันพาไปเอาอยู่โพนเป็นนางเอานางอะไรมานอนน้ำจะขึ้นก็ได้อยู่กาญจนบุรีนี่แหละนะ
ครับ อืม ครับ อยู่กาญจนบุรีอำเภอหยังครับหลวงตา
เดี๋ยวอย่าพึ่งเอ้ยอำเภอเราคนสิมาหลาย
<chuckles> เดี๋ยว
<laughs> ตอนนี้กำลังดังผู้ใหญ่เพิ่นว่ารถมาจอดผู้ใหญ่บ้านผมมาเห็นนี่รถมาหลังหลายแท้
เดี๋ยว โอ้ยเบิ่งช่องบ่าวแอมเบิ่งช่อง
ฟัง เพิ่น
เบิ่งช่องบ่าวแอมเราทงนี่โทรหาตลอดเลยครับผมก็ให้เบอร์โทรไปนะครับ
เนาะ แมนอยู่กาญจนบุรีแล้วก็
ครับ
เขาเจ้าจากสุพรรณบุรีแล้วมาหลายหลีมากเขาเจ้ามาเขาเจ้าพามาผูกไข่แจ้นะ
ครับ อืมครับสาธุสาธุ
แจ้อยากได้เดี๋ยวนี้คืออยากได้ถ้าอยากได้ก็คืออยากได้กระท่อมนี่ละ
ครับ
แต่ตอนนี้เมื่อใดฝนตกมานอนน้ำหลวงตาเนี่ยนอนอยู่ชายคาหลว้งตาซุมื้อซุมื้อแม่กับลูก
บ่โอ ครับโอ้ยแต่ที่โตนเนาะ
ก็ไกลกันเนาะแต่เมื่อใดฝนบ่ตกก็กลับไปนอนหม่องเก่าแก่พุ่นละนะ
ครับ ครับ
เอาตามนั้นเนาะ
ครับผมอันเดี๋ยวๆหลวง
ท้ายสุดนี่ก็เป็นแนวทางถ้าบ่ถือก็อย่าว่ากันถ้าถือก็อนุโมทนาทำบุญนำกันพอได้ซื้อแพมเพิร์ส
หือ สาธุ สาธุ
ไปหาหมอผ่าตัดนี่มื้อละ5อันแม่เป้าแอม
ครับผมโอ้ย
แม่เพิร์ดมื้อละ5อัน5อันนี่ก็อัน30 บาทนี่
ครับ
แต่พาผมไม่รายได้จอยอยู่ในป่าในดงแบบนี้นะ
แม่นครับแม่นครับ
ถ้าบอกเลขบ่ถือมันก็บ่มีรายได้เนาะ
ครับครับ
เอาตามนั้นเนาะบัดนี้ท้ายสุดแล้วก็ขอเจริญพร นะ
สาธุสาธุ
ขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองสาธ
สาธุสาธุครับกราบลาครับหลวงตา
ุ
สาธุสาธุครับผม
จ้า
ค่ะท่านผู้ชม ผีตายโหง แม่ลูกตกน้ำตาย ก็มาบอกเลขหลวงปู่ ได้เลขดีเลขเด็ด แล้วก็หลวงปู่สวง หลวงปู่สวง ก็มาเขียนเลขให้ เลขสามโตวค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวทองมีสามดาวก็สิจดตัวเลขใส่สมุดให้ท่านผู้ชมแคปหน้าจออีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะเนาะก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้ทองมีสามดาวนำเด้อค่ะ ไปรับชมกันเลยค่ะ นี่นะคะท่านผู้ชม เลขของหลวงปู่สำนักสงฆ์ป่าช้า เลขที่หลวงปู่สวง หลวงปู่สวง เพิ่นเว้าภาษาเขมร เพิ่นมาวงกลมไว้ให้เลยค่ะท่านผู้ชม เป็นเลข 471 471 แล้วก็ 359 359 ส่วนผีตายโหง ผีแม่ลูก ตกน้ำตาย มาบอกเลข 618 618 แล้วก็เลขหนึ่งนี่สีแดงเลยค่ะ เลขหนึ่งนั่นถ้าวิ่งมักวิ่งก็วิ่งหนึ่งค่ะท่านผู้ชม สีแดงจึงเคืองเลยค่ะเลขหนึ่งน่ะ618 618 ก็เอาไว้เป็นแนวทางเนาะคะเนาะแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ประจำงวดวันที่ 16 กันยายน พศ 2565 ค่ะสำหรับคลิปนี้เท่ามี 3 ดาวกับศิลาธรรมชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอให้โชคๆมันๆเฮงเฮงๆรวยๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ